และถ้าคุณกำลังมองหารถที่ประหยัดน้ำมันการใช้งาน ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร และถ้าคุณอยากใช้ไฮบริดและได้ตัวท็อปท็อปต้องจัดคันนี้นะครับสำหรับเจ้า หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium รถปี ยี่สิบสอง รถที่การใช้งานเลขไมล์ หนึ่งแสนกับ สามพัน โล เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้หายจากป้ายแดงไปแล้วเกือบ สี่แสน บาท คุณกำลังมองหารถ Toyota Corolla Cross แน่นอนครับเดี๋ยวติดตามชมในคลิปเต็ม พี่วีจัดให้สำหรับเจ้า Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่วีนะครับ กลับมาพบกับ พี่วีเพชรยนต์อีกแล้วนะครับ กับสาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า วันนี้อยู่กับรถสวยๆที่บริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า เช่นเดิม และแน่นอนวันนี้คลิปนี้อย่างที่พี่วีจั่วหัวไปนะครับ ในส่วนของตัวต้นคลิปเนี่ย ใครกำลังอยากได้รถประหยัดน้ำมัน ใครกำลังอยากได้รถ เอส ยู วี ที่ใช้งานคล่องตัวในเมืองเดินทางต่างจังหวัดสบายๆ ช่วงล่างนุ่มๆขับขี่สบายมากๆเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าไม่น่าพลาดคลิปนี้แน่นอนสำหรับเจ้า Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคันนี้ได้สีเทาดำมา และที่สำคัญเลขไมล์มีการตรวจเช็คระยะศูนย์ตรงเป๊ะนะครับ หนึ่งแสนกับ สามพัน โลเท่านั้นกับเจ้า Toyota Corolla Cross Hybrid คันนี้ผมบอกเลยว่าประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วกว่าเกือบ สี่แสน บาทนะคันนี้ และที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถที่ผ่านการตรวจสอบจากบริษัท Inspector ตรวจสอบนอก มีใบเซอร์การันตีถูกต้องแน่นอนนะครับ ใครมองหารถ เอส ยู วี น่าใช้ประหยัดน้ำมัน ผมบอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มค่าจัดได้แน่นอนนะครับ ในส่วนของเจ้า Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium สีเทาดำคันนี้ด้านหน้าเนี่ยหน้าตาหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ พร้อมลุยเลยเลขทะเบียนสวยด้วยนะคันนี้นะ ในส่วนของตัวด้านหน้าของเจ้า Toyota Corolla Cross เห็นไหมว่าไฟหน้าเป็นลักษณะของการตกแต่งด้วยตัวโทนสีฟ้าแน่นอนครับสะท้อนความเป็นมาเป็นไปของเจ้ารถไฮบริดแน่นอนนะ คันนี้ขับไปที่ไหนก็รู้ชัดเจนแน่นอนว่าเป็นไฮบริดนะ นอกจากตัวรถที่ออกแบบมาได้เงียบนิ่งมากนะครับเนี่ยเห็นไหมการสื่อสารในส่วนของตัวบอดี้รถเนี่ยบอกชัดเจนเลยโลโก้สีดำ Toyota ดำฟ้าแบบนี้มองดูก็รู้เลยนะครับว่าเป็นไฮบริดแน่นอน ในส่วนของตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light เป็น แอล อี ดี ไฟตัดหมอกมีมาให้ หนึ่ง คู่เรียบร้อยนะครับ ตัวกระจังหน้า ทรี ดี สามมิติ สีเทาเมทัลลิกแบบนี้ติดตั้งมาให้แล้ว สภาพกริบมาก ในส่วนของตัวชุดกันชนหน้าไฟหน้ารวมถึงฝากระโปรงหน้า ถือว่าได้สภาพใกล้เคียงกับรถที่ออกป้ายแดงมาแน่นอนนะครับ สภาพสวยกริบรอบคันแน่นอน ในส่วนของตัวด้านข้างนะ เดี๋ยวผมพาไปดู เรื่อยๆนะครับในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยสภาพกริปเช่นกันรัดมากับยางตัวที่เป็นยางดันลอปประหยัดน้ำมันนะตัวนี้ได้สภาพกริปมานี่แม็กให้ดูใกล้ๆสภาพพอสวยเลยนะครับริ้วรอยมีการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆบางๆผมเก็บให้ปิ๊งแน่นอนในส่วนของตัวโลโก้ด้านหน้าสัญลักษณ์ไฮบริดติดตั้งชัดเจนนะครับไฟเลี้ยวตัวนี้ปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยกุญแจเป็น Keyless Smart Entry ทั้งสองฝั่งเปิดใช้งานได้เลยนะทั้งซ้ายและขวาพกกุญแจไว้นะครับในส่วนของตัวแผงข้างประตูนะครับจะเน้นโทนบุนุ่มเป็นหนังนะหุ้มหนังและเดินด้ายด้วยด้ายสีดำแบบนี้นะครับทั้งตัวพนักรองแขนและก็บริเวณฝาข้างแผงประตูนะครับเรียบร้อยเลยในส่วนของตัวคอนโซลด้านในนะครับบุนุ่มเช่นกันนะเป็นหนังสีดำนะจะเน้นในส่วนของโทนสีที่เป็นสีดำเป็นหลักนะไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซลด้านในคอนโซลด้านหน้าพวงมาลัยแล้วก็ตัวหนังนะครับเป็นสีดำล้วนๆเลยรวมไปถึงในส่วนของตัวเสา A นะตัวฟินด้านด้านหน้านะครับรวมถึงขึ้นมาบริเวณฝ้าเพดานด้านในเห็นไหมว่าเน้นโทนสีดำเป็นหลักเลยรถให้อารมณ์สปอร์ตจริงๆดูแลรักษาง่ายนะครับรอยขีดข่วนไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าเกิดขึ้นได้ยากมากลักษณะของจอทัชสกรีนลิงก์กล้องถอยมีมาให้ Apple CarPlay Android Auto มีครบนะในส่วนของตัว Air ก็เป็น Digital Auto แบบนี้เลยชุดเกียร์เป็นเกียร์ อี ซี วี ที นะครับผมเห็นไหมว่ามีลักษณะของการปรับโหมดในส่วนของตัว อี วี โหมดได้ด้วยแล้วก็ป้องกันล้อล็อกมีมาให้ครบนะครับคอนโซลตรงกลางวางแก้วน้ำได้สองใบลักษณะของตัวพนักรองแขนคอนโซลตรงกลางมีให้ครบเลยนะครับลักษณะของตัวรถผมบอกได้เลยว่าคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ออกแบบตอบโจทย์ได้คุ้มค่าน่าใช้ ในส่วนของตัวด้านข้างรถนะครับเห็นไหมว่าผิวพรรณสวยงามชัดเจนนะล้อแม็กด้านหลังเป็นดิสเบรกแน่นอนนะครับดิสเบรกสี่ล้อนะแล้วก็ล้อแม็กสภาพสวยทุกจุดแน่นอนผมขยับมาต่อในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับไฟท้ายเป็นไฟท้ายแดงทับทิม แอล อี ดี และมีไฟตัดหมอกหลังมาให้ด้วยเห็นไหมไฟตัดหมอกหลังจะอยู่บริเวณจุดนี้นะครับถ้าเราเปิดไฟตัดหมอกหน้าไฟตัดหมอกหลังจะติดตั้งทันทีนะในส่วนของตรงนี้ให้มาครบเลยรวมไปถึงในส่วนของตัวกล้องถอยนะครับมีมาให้ครบเลยประตูฝาท้ายตัวนี้เป็นไฟฟ้านะเปิดใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับแล้วก็บริเวณชายกันชนด้านล่างมีตัด diffuser สี two-tone แบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็แผงทับทิมทุกอย่างอยู่ครบเลยจุดรับสัญญาณเป็นครีบฉลามแบบนี้นะในส่วนของคุณลูกค้าที่อยากไปติดตั้ง rack หลังคาเพิ่มเติมตัวนี้สามารถเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นรถในกลุ่มของ เอส ยู วี ไซส์ที่ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็มีการใช้งานนั่งขับขี่ได้อย่างสะดวกสบายครบถ้วนเลย Toyota Corolla Cross ได้รับ การวิจารณ์ว่าเป็นรถในกลุ่มของ เอส ยู วี ที่ขับขี่ใช้งานได้ดีโดยเฉพาะในเรื่องของระบบการประหยัดน้ำมันตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝาท้ายให้ดูนิดนึงนะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแบบนี้เลยผมกดปุ่มเปิดเรียบร้อยนะครับเบาะ ประตูฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะลักษณะของตัวด้านหลังเนี่ยมีอุปกรณ์กั้นส่วนมาให้แล้วครบเลยนะครับเป็นของเดิมแท้ศูนย์นะติดตั้งมาจากรถป้ายแดงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มิติของห้องเก็บของด้านหลังกว้างมากและที่สำคัญตัวนี้สามารถปรับเบาะราบได้เป็น หกสิบ สี่สิบ ตัวนี้ สี่สิบ นะปรับพับราบได้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น หกสิบ นะครับผมปรับราบองศาได้ในกรณีที่คุณลูกค้าอยากจะปรับพื้นที่ด้านหลังให้เป็นพื้นที่เก็บของหรือว่านั่งโดยสารแบบที่ไม่ต้องใช้เบาะเนี่ยสามารถปรับเอนราบได้ใครที่มีครอบครัว ประมาณนักสี่คนห้าคนผมเชื่อถือว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับในส่วนของงานโครงสร้างรถทุกคันนะครับเราผ่านการตรวจสอบมาให้สกรีนมาให้แล้วนะครับว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำมาแน่นอนนะครับในส่วนของตัวด้านหลังก็ปุ่มที่ควบคุมในส่วนของตัวประตูฝาท้ายสามารถกดปิดได้แล้วก็ปลด ล็อกได้ด้วยนะครับอ่ะอันนี้ผมปิดเฉยๆนะเบาะในส่วนของตัวประตูฝาท้ายก็จะปิดเป็นไฟฟ้าแบบนี้ smooth มากๆนะครับนำไปใช้งานได้เลยไม่ต้องกังวลแน่นอนนะครับผมขยับมาต่อในส่วนของตัวพื้นที่เบาะด้านในนะว่าพื้นที่ด้านในของเจ้า Toyota Corolla Cross เนี่ยเปิดขึ้นมา บริเวณฝั่งคนขับนะครับผมผมถ่ายให้ดูลักษณะของกระจกเป็นออโต้หนึ่งบานฝั่งคนขับนะครับแล้วก็ปุ่มพับกระจกเป็นออโต้มีมาให้ด้วยปรับกระจกซ้ายขวาเป็นไฟฟ้ามีให้ครบเลยนะครับขยับเข้ามาดูกันต่อในส่วนตัวด้านในเบาะในส่วนของตัวผู้ขับขี่เนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะมีให้ครบเรียบร้อยครบถ้วนฝั่งข้างคนขับเป็น manual นะครับแต่ใช้งานเพียงพอจบแน่นอนในส่วนของตัวพวงมาลัยเป็น multifunction เห็นไหมว่าเซตในส่วนของตัว Cruise Control ได้ด้วยนะครับรวมไปถึงในส่วนของตัวหน้าจอมาตรวัดเป็นระบบ ที เอฟ ที แบบนี้นะจอเป็นทัชสกรีนเรียบร้อยสวยครบแน่นอนนะครับคันนี้ใครอยากได้รถ เอส ยู วี ในกลุ่มที่สามารถขับขี่ได้ประมาณสัก ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน Blind Spot Monitor รุ่นนี้มีให้ด้วยนะครับในส่วนของระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เนี่ยมีมาให้พร้อมสำหรับรถในกลุ่มนี้แน่นอนนะครับรถในกลุ่มพวกนี้อย่างที่วีแจ้งไปนะครับหายจากป้ายแดงไปแล้วกว่าเกือบ สี่แสน บาทนะคุณลูกค้าซื้อรถคันนี้ไปสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยตัวแบตเตอรี่ในส่วนของตัวระบบไฮบริดเนี่ยอย่างที่บอกครับรถของ Toyota ออกมาถ้าเป็นไฮบริดจะมีการ warranty ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ให้ถึง สิบ ปีนะเราก็สามารถอิงกับตัว warranty ของ Toyota ได้เลยนะครับในส่วนของรถหนึ่งคันผมตรวจสอบให้แล้วพี่สามารถนำรถคันนี้ไปใช้งานได้จริงเลยรับประกันได้เลยนะครับว่าซื้อคันนี้ไปพี่จะอยากขับรถคันนี้ใช้งานในทุกๆวันเพราะว่าค่าน้ำมันมันประหยัดจริงๆนะครับอันนี้คือข้อดีสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่มีโอกาสเดินทางเข้ามาชมรถตัวจริงและไม่มีโอกาสเข้ามาทดลองขับขี่จริงรบกวนนะครับทักมาหาผมได้เลยเดี๋ยวผมส่งเจ้าที่ไฟแนนซ์ไป เช็คเครดิตได้ถึงบ้านผลอนุมัติมามีบริการส่งรถสไลด์ให้คุณลูกค้าถึงที่หมายปลายทางแน่นอนนะครับ รถในส่วนของ Toyota Corolla Cross และในรถรุ่นอื่นๆ มีในสต็อกมากกว่า ห้าร้อย คัน ถ้าคุณลูกค้ากำลังอยากได้รถมือสอง คิดอะไรไม่ออก รบกวนช่วยกดติดตามกดถูกใจกับช่องของพี่วีหน่อย ใครผ่านมาพบเจอนะครับ กดติดตามกดถูกใจไว้ อย่างน้อยๆได้ชมรถสวยๆของบริษัทเพชรยนต์ โดยมีพี่วีมารีวิวแบบนี้ให้ชมถึงบ้านทุกๆวัน ฝากกดติดตามกดถูกใจกับพี่วีหน่อยนะครับ คันนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์จัดเต็ม พี่จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ใครสนใจทักมาหาได้เลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ทุกเคสในกรณีที่คุณลูกค้าเครดิตเข้าเกณฑ์นะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้ามีเงินดาวน์ค่างวดของคุณลูกค้าจะถูกลงในแต่ละงวดการผ่อนนะครับผลผ่อนเริ่มต้นที่ สี่ ปีจนถึง เจ็ด ปีนะครับ ทักทายกันมาสอบถามข้อมูลได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเจ้า Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium รถปี ยี่สิบสอง เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสามพัน โล กับราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้เอาไว้ด้วย แล้วกลับมาเจอกับการรีวิวรถสวยๆ โดยมีพี่วีมารีวิวให้ชมแบบนี้ทุกๆวัน ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม